สวัสดีครับอยู่กับผม มาสแตง ชาแนล วันนี้มา เอาปุ๋ยครับผม ให้รถตักเอา ที่โกยมันออกก่อนครับ นี่แลบลิ้นตีด โอ้สเมียนมาทำไมเนี่ยสเมียนเนี่ย ดูการเอาแขนยาวออกครับ แขนโกยมันนะครับผม วันนี้จะมาตัก เศษมันครับผมเอาไปใส่สวนมัน ที่ลานบ้านตะปางนะครับผม เจอกับเจ้า KOMATSU ไม่ใช่เอวอ่อนนะครับ จะเป็น เลี้ยวล้อหลังเหมือนโฟล์คลิฟต์ครับผม เราจะทำการตักใส่รถไถก่อนนะ หรือว่าอายุอานามเนี่ยโอ้หลายปีแล้ว น่าจะเป็น รุ่นคุณปู่แล้วฮะเนี่ย น่าจะเป็นตัวแรกๆของ KOMATSU ครับผม ซึ่งยังไม่พัฒนามาเป็นตัวเอวอ่อนนะฮะ เมืองไทยยังใช้งานอยู่ครับผม คือว่า KOMATSU นี่ตีตลาดเมืองไทยยุคแรกๆได้นะฮะ ก็ยังนิยมใช้อยู่ปัจจุบันนี้ก็ มี KOMATSU พี่เอาถอยมานี่เลย บอก ให้รถไถครับ ถอยมาใส่ครับผม โดยทาง เจ้าของลานมันนะครับ เอามาให้ เกษตรกรชาวสวนมันนะครับฟรีๆเลยครับแค่มีรถมา ขนไปเนี่ย จะเป็น รถไถก็ได้หรือจะจ้างมาสแตงก็ได้ ใครสะดวกก็เขาจะเอารถมาเอาเองนะฮะแต่ท่านไหนที่ไม่สะดวกก็จะใช้บริการมาสแตงครับผม ความเหม็นไม่ต้องสืบครับ สุดๆไปเลย มีการโยกครับโยก control ให้มันไหลฮะ
แล้ว ยางแบน ยางแบนแล้ว
พอรถไถบอกว่าพอแล้วนะฮะยางแบนแล้ว
ไม่ได้เติมลมมา
เดี๋ยวไปไม่ถึงที่หมายครับผม ต่อไปก็จะเป็นคิวของมาสแตงนะครับ เดี๋ยวมาสแตงไปถอยรถมาก่อนนะ เอาละครับถึงคิวของมาสแตงแล้วครับผม เดี๋ยวพามาดูมุมนี้กันนะครับ ลูกชายห้อยโหนกับรถตักเลยโอ้โหโอนโอน โอนนั่งดีๆ ตักที่สองครับผม นี่ครับ เป็นการให้บริการทาง เจ้าของสวนมันนะครับผม โดยทางเจ้าของร้านนะฮะ เอา เศษเปลือกมัน เอามาให้เกษตรกรครับผม เป็นปุ๋ยอย่างดีครับผม คนที่เขาเคย ใช้มานะ บอกว่าหัวมันใหญ่มากครับ ก็ช่วงนี้มาสแตงไม่ได้ขนดินนะครับผม มา หาขน เศษเปลือกมันเนี่ยครับ หารายได้ครับ ไม่เลือกงานครับผม โอ้โหติดกับ เอาละมาหมดแล้ว ฝนตกเมื่อวานนะครับผมทำให้ มันเนี่ยมัน เปียกชื้นนะครับผม เอาละครับได้คนละนิดคนละหน่อยก็ไม่ว่ากันนะฮะ มาสแตงก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามช่อง มาสแตง ชาแนล ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาสแตงได้ทำคลิป อีกต่อไปนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ